สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า สุนันทาสวัสดีทุกคนนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เจ็บลูกตามากๆเลยเนาะ เหมือนถึงเราดูทีวีดูคอมพิวเตอร์นะคะ ดูโทรศัพท์เยอะเกินไปแล้วแสงมันสะท้อนนะคะ แล้วก็บางทีไม่ได้ใส่แว่นกันแสงนะคะ ก็จะทำให้เจ็บลูกตาเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปแวะเยี่ยมชมพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าไปช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ แต่ว่านิวก็จะไปทุกบ้านนะคะ พยายามที่จะไปหาทุกๆคนเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ 500 Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ Subscribe ให้นิวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอนะคะ ก็จะพยายามทำวิดีโอออกมาให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นนี่กล้องนะคะ ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่านิวมีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะคะ เก่ามากแล้ว แล้วก็จะซื้อใหม่ก็ช่วงนี้ก็แพงมากๆเลยเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ซื้อนะคะ ก็เลยตัดปัญหาด้วยการซื้อกล้องนะคะ มาใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะ เผื่อจะได้พูดคุยไลฟ์สดกับพี่ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ กล้องนี้ก็ประมาณ นิวซื้อมา 38 ยูโรนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ราคานี้โอเคมากๆเลยนะคะ 38 ยูโรนะ ก็ไม่แพงมาก ก็ประมาณเท่าไหร่เมืองไทยก็ประมาณ 1,600 นะคะ อือฮึ ใช่ ประมาณ 1,600 ก็ทดลองใช้แล้วนะคะ ทดลองใช้ในคอมนะคะ ในรูปเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอลองดูแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ กับราคานี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูนะคะว่ากล้องที่คอมกับกล้องตัวเนี้ย มันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปจากคอมพิวเตอร์นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นรูปจากคอมพิวเตอร์เนาะ เดี๋ยวนิวจะเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนตรงนี้นะ เป็นกล้องที่นิวซื้อมาใหม่นะคะ ที่ใช้กับคอมเนาะ นี่ <laughs> มันจะชัดกว่าเนาะ มันจะชัดกว่ากันใช่ไหมคะ นะ นี่ชัดกว่ากันเยอะเลย เห็นไหมคะ ราคาก็โอเคไม่แพงด้วยนะคะ <laughs> ดีก็ถือว่าใช้ได้เนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ เห็นกล้องแล้วใช่ไหมว่ากล้องที่คอมมันเก่ามาก แล้วก็ภาพก็จะเบลอๆนะคะ มืดๆเบลอๆเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เราได้นี่กล้องมาใหม่เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะคะ ราคา 38 ยูโรก็ถือว่าโอเค 1,600 เป็นเงินไทย 1,600 นะคะ ถือว่าโอเคมากๆสำหรับนิวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย